ก็วันนี้เรามีแขกรับเชิญประจำนะครับ เป็นทนายหนุ่มรูปหล่อของเรานะครับ ทนายหนุ่ม Indie Lawyer ครับ คุณธีรวุฒิวชิระมโนวาทนะครับ ทนายความประจำสถานเอกอัครราชทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยครับ สวัสดีครับพี่หนุ่มครับ
สวัสดีครับคุณหยกสวัสดีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันอีกแล้วครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม <laughs> เราพบกันแต่เรื่องแรงๆ
ครับ
เอาล่ะวันนี้มาพูดถึงเรื่องปืนปืนผาหน้าไม้กันบ้างนะครับ
ใช่
หลังจากที่อาทิตย์ที่แล้วนี่วันอังคารวันจันทร์ที่แล้วผมไม่อยู่เบี้ยวไป
ได้
แต่ว่าวันอังคารก็มีเรื่องด่วนก็คือเกิดเหตุการณ์ที่
ครับ
การยิงนะครับที่สยามพารากอนนะครับ
ครับ ครับ
แล้วมาตอนนี้ นะครับบิ๊กหนูเรานะครับท่านอนุทินเนี่ยก็ออกมาพูดถึงเรื่องของการที่จะเข้มงวดเกี่ยวกับเรื่องอาวุธปืนแล้วเพราะว่าเกิดเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องกันมา ล่าสุดเนี่ย
ครับ
เมื่อวันที่แปดก็มีการเมื่อวานนี้นะฮะก็ยิงกันที่บ่อนไก่ นะครับ
อืม
ประเด็นเลยที่นะครับเอาเอาความเอาดุลพินิจพี่ก่อนเลย
อืม
เรื่องของการถือปืน
ครับ
เท่าที่พี่หนุ่มเห็นเนี่ย เป็นยังไงบ้างฮะการถือปืนคนที่ถือปืนเป็นยังไงแล้วคนที่ วันนี้มีมีปัญหาของการครอบครองปืนมีมีมุมมองยังไงบ้างฮะ มากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างฮะ
คือ คือก่อนอื่นเราต้องเราต้องยอมรับความจริงกันก่อนนะครับว่าการการเข้าถึงอาวุธปืนหรือการครอบครองปืนของของคนไทยเนี่ยมันทำได้ง่าย
อืม ครับ
ค่อนข้างง่ายนะครับเนื่องจากว่ากฎหมายก็เปิดช่องให้อ่าสามารถ
อืม
คนที่อยากจะมีปืนเนี่ยวัตถุประสงค์หลักๆสามอย่างก็คือหนึ่งปกป้องชีวิตและทรัพย์สินนะครับสอง
ครับ
ใช้เพื่อล่าสัตว์สามเพื่อการกีฬาเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย
อืม
เหตุผลหลักในการที่ประชาชนไปขอปืนเนี่ยก็คือปกป้องชีวิตและทรัพย์สิน
ครับ
ซึ่งพอมันเข้าเกณฑ์ คุณสมบัติตามที่กฎหมายกำหนดเนี่ยเช่นอาจจะบรรลุนิติภาวะอะไรก็ก็สามารถ
อืม
มีอาวุธปืนได้แล้วก็ ถามว่าราคาแพงไหมก็ถ้าเทียบกับต่างประเทศผมว่าไม่แพงนะปืนในประเทศไทยก็
อือฮึ
มันก็เลยทำให้จำนวนผู้ครอบครองปืนในประเทศไทยเนี่ยมันเยอะ
ครับ
ผม เคยรู้จักกับ บางท่านเนี่ยเขาที่เป็นนักสะสมปืนเนี่ยก็มีเป็นสิบกระบอกเหมือนกันนะครับคุณหยก คือคนชอบอะครับมีเป็นสิบกระบอกเหมือนกัน
อืม ครับ ครับ
ครับ
โอ้ งั้นแล้ว แต่พวกสิบกระบอกนี่ไม่ได้เอามาไม่ได้เอามายิงอะไรใครยังไง
ใช่ใช่ก็คือเป็นเอ่อคือที่ที่ผมรู้จักเนี่ยท่านเป็นเป็นชอบอะครับแล้วก็สะสมก็เก็บไว้ดูที่บ้านเพราะว่าจริงๆ
<laughs> ไม่มีนะ อืม ครับ อ๋อ
กฎหมายก็บังคับนะครับแม้ว่าคุณจะสามารถพกจริงๆจริงๆถ้าประชาชนธรรมดาก็ไม่สามารถพกได้นะครับเว้นแต่จะมีเหตุจำเป็น หรือว่าพฤติการเร่งด่วนครับถึงแม้อย่างไรจะพกได้เนี่ยก็ห้ามพกโดยเปิดเปิดเผยนะต้องต้องพกแบบ
อ๋อ
ปกปิด ครับ
โอ้โห ก็คือพูดง่ายๆว่า มีได้แต่ว่า
มีได้
ห้ามเปิดเผยแล้วก็
ห้ามเปิดเผย
เอ้ยห้ามเปิดเผยก็คือพกได้พกได้นะในกรณีที่เป็นเป็นเป็น
กรณีมีเหตุจำเป็นครับคุณหยกเช่นเอ่อ
มีเหตุจำเป็นมีเหตุจำเป็นนะ
เช่นเช่นคุณหยกจะต้องเอ่อเอาเงินจำนวนเยอะๆเอ่อจำนวนเยอะๆเช่นหลายแสนหรือหรือเป็นล้านไปฝากธนาคารอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม ครับครับ
อ่าเนี่ยถ้าถ้าคุณหยกมีอาวุธปืนที่ถูกต้องตามกฎหมายมีทะเบียนนะครับง่ายๆก็
อืม ครับ
สามารถพกพกปืนไปได้เพื่อป้องกันทรัพย์สินครับ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยเป็นเหตุจำเป็นหรืออ่าใช่ใช่
อันนี้สามารถ เป็นเหตุจำเป็นอืมอ่ะแล้วนอกเหนือจากไอ้เรื่องเหตุจำเป็นในการป้องกันชีวิตและทรัพย์สินเนี่ยมีเหตุจำเป็นอะไรอีกบ้างครับที่สามารถที่จะพกมันไปได้บ้างครับพี่หนุ่มครับ
ครับ เช่นคุณหยกต้องการไปซ้อมซ้อมยิงปืน
อืม
ไอ้อย่างเงี้ยก็ต้องพกไปถูกไหมครับแต่ว่าอาจจะต้องแยก
อ่า อ่าพกไปใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่อาจจะต้องแยกอุปกรณ์แล้วก็
อ๋อครับ
วิธีการที่ที่เราพบที่ทำกันบ่อยๆก็คือแยกตัวปืนกับตัวแมกกาซีนออกออกต่างหากจากกันก็คือ
อ๋อก็อืม
ให้ ไม่ให้สภาพพร้อมใช้อะครับคุณหยกครับ
อ๋อคือห้ามให้เสื้อผ้าพร้อมใช้โอเค
ใช่ใช่ใช่
นะฮะเอาแล้วอย่างอย่างอย่างที่เขาพกไปล่าสัตว์กันอย่างนั้นเขาพกยังไงกันนะครับพี่หนุ่ม
เอ่อก็เหมือนกันครับอาจจะเก็บตัวปืนกับกับตัวซองแมกกาซีนคือตัวลูกปืนเนี่ยแยกต่างหากออกจากกันปืนอาจจะอยู่หลังรถแล้วก็
อารมณ์เดียวกัน อืม
ตัวแมกกาซีนอาจจะอยู่หน้ารถอะไรอย่างเงี้ยครับ ไอ้อย่างเงี้ยพกพกได้พกได้
อ๋อ พกได้พกได้อ๋อคือห้ามพร้อมยิงว่างั้นเถอะห้ามพร้อมยิงอ่า
ครับ ใช่ใช่ใช่
โอเคโอเค นะครับแล้วอย่างนี้แล้วอย่างนี้ฮะ การที่จะไปขอปืนนะครับการไปขอปืนเนี่ย
ครับ
มันจะต้องยังไงบ้างฮะเอานี้จากจากที่ผมพูดไปเนี่ยเป็นทฤษฎีเป็นคร่าวๆเลยจากผู้ที่รู้กฎหมายดีกว่าแล้วจะไปขอปืนเนี่ยมันจะต้องได้ใบอะไรมันจะต้องไปยังไงบ้างครับพี่หนุ่ม
ครับ ครับ ก็โดยปกติถ้าเรามีคุณสมบัติอย่างแรกเลยนะครับบรรลุนิติภาวะแล้วก็
ครับ อืม
ไม่เคยมีประวัติในทางคดีที่เป็นคดีร้ายแรงนะครับคดี
ครับ
ประทุษร้ายคดีลักวิ่งชิงปล้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
อืมอืม
ถ้าเป็นกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ไปขอที่ที่กรุงเทพมหานครที่
อืม
คุณโยพูดไปเบรกที่แล้วนะครับถ้าถ้าต่างจังหวัด
วังชยาวังชยา
ใช่ถ้าต่างจังหวัดเนี่ยก็จะไปขอที่ที่ว่าการอำเภอ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องมีภูมิภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่นั้นไม่น้อยกว่าหกเดือนด้วยนะ
ครับ โอ้โอ้โอ้อันนี้เออนี่ผมไม่รู้เลยอะไรที่ไม่ได้บอกไว้อ่า
ครับ ครับ ครับแล้วก็เราไปขอใบอนุญาตขอซื้อก่อนนะครับที่เราได้ยินว่าใบ
ต้องขอซื้อก่อน
ปสามใช่เป็นใบ
อ๋อปสาม
ใบขอซื้อใช่ แล้วเราก็ไประบุว่าเราจะซื้อปืน ชนิดอะไรขนาดอะไรซึ่งโดยปกติเนี่ย ทางทางนายทะเบียนเนี่ยจะไม่อนุญาตให้ซื้อปืนที่เป็นอาวุธสงคราม หรือพวกยุทธภัณฑ์อะไรเงี้ยครับก็จะซื้อปืนที่
โอ้ อ๋อครับ
เก้ามมปืนลูกซองปืนอะไรครับที่
อืม
ให้ต้อง ให้ถูกต้องกับวัตถุประสงค์ที่เราไปขอเช่นอาจจะขอเพื่อปกป้องชีวิตและทรัพย์สิน พอเราได้ตรงนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาพิจารณาคุณสมบัติเราผ่านแล้วเนี่ยเราก็เอาใบปสามเนี่ยไปที่ร้านที่เราจะซื้อครับร้านค้าแล้วก็ไปซื้อปืน
ครับ อืม ครับ ครับ
พอกลับมาเสร็จเราก็เอาปืนนั้นอ่ะ มาขอใบปสี่ใบปสี่คือใบ
อ๋อ
อนุญาตให้มี
ให้มีอ่าให้ครอบครองอ่า
ให้มี ให้ครอบครองแต่ไม่ได้ให้พกนะให้มีอยู่ที่บ้าน
<laughs> ให้มีได้อ่ะ
ให้มีอยู่ที่บ้าน
คุณไม่พกไม่ได้อ่าโอเคอ่า
ครับครับ เพราะว่าตัวใบอนุญาตพกพาเนี่ยหรือเราเรียกว่าปสิบสองเนี่ยค่อนข้าง
ครับ
ค่อนข้างจะ การขอมีเนี่ยค่อนข้างจะละเอียดแล้วก็ไม่ได้
อืม
ไม่ได้ขอมีใบพกพาได้ง่ายๆนะครับถ้าเป็นประชาชนทั่วไปนะครับ
อื
ก็ยากพอสมควรครับคุณหยกครับ
ม เดี๋ยวผมไล่ก่อนนะผมไล่ก่อนนะพี่
ครับผม
อันที่หนึ่งคือปสามคือขออนุญาตซื้อ
อ่าขอซื้อ
อ่า
ใช่
ผมไปวางไปวางบูรพาสมมติไปซื้อไปซื้อปืนที่วางบูรพาเนี่ยโอ้โหร้านปืนเยอะเลย
อ่าคุณหยก
ต้องไปคุยกับเขาก่อน
อ่าคุณหยกไปเล็งมาก่อน
อ่าไปเล็งมาก่อน
อ่า
ยี่ห้อนี้กระบอกนี้ร้านค้านี้ขายอ่าไปขอมา
ครับ ใช่
จดมาก่อนให้เรียบร้อย
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะเสร็จแล้ว
ครับ ครับ
ก็ไปขอใบปสี่นะครับที่
พอได้ปืนพอพอพอเจ้าพนักงานนายทะเบียนอนุญาตอ่า
อ่าอ่าพอได้ใบซื้อละ อ่า อ่า ก็ไปปสี่อ่าปสี่ก็ไปขอตามภูมิลำเนาเนาะอยู่ที่ไหนก็ว่ากันไปอยู่กรุงเทพก็ไปวังชยากรมการปกครองนะประมาณนั้น
ใช่ อ่าฮะ ใช่ครับ ครับ
นะฮะทีนี้ไอ้ปสี่เนี่ยมันแยกชนิดไหมครับพี่คือ คือคือมันมันแบบมีปสี่กปสี่ขออะไรอย่างงี้มีไหมหรือว่าเป็นปสี่เฉยๆเลย
อ่ามันมีมันมีสองจำพวกคือประเภทชั่วคราวหกเดือนกับประเภทอ่า
ครับ อืมโอเค
ตลอดชีพ
อ๋อ
ซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็โดยส่วนใหญ่ในทางปฏิบัติก็จะขอขอตลอดชีพอะครับอันนี้ก็เป็น เป็นปัญหาหนึ่งนะครับคุณหยกเรื่องเรื่องการครอบครองปืนเนี่ย
ครับ
ในในต่างประเทศเนี่ยก็
ครับ
อย่างสิงคโปร์เนี่ยเขาเขาจำกัดระยะเวลาการ
ครับ อืม
การครอบครองนะครับต้องไปต่อใบอนุญาตอย่างนั้นนะครับ ครับแต่ว่าบ้านเราเนี่ยยังยาวไปเลยจนจน
อืม
เอ่อเสียชีวิตอะไรอย่างนั้นนะครับ
อ่า
อันนี้ก็น่าสนใจ
แล้วมันเป็นมรดกได้ไหมฮะมันเป็นมรดกได้ไหมฮะ
เป็นครับเป็นเป็นเป็น
อ๋อเหรอฮะ
ตัวปืนนะฮะเป็นมรดกแต่ว่าใบอนุญาตก็ต้องไปขอใหม่นะครับ
อ๋อเหรอฮะ อ๋อต้องไปขอใหม่
ตัว ใช่ใช่ตัวปืนนะเป็นทรัพย์อย่างหนึ่งเป็นทรัพย์มรดกครับตกทอดตกทอดกับทายาท
อ๋อ แล้ว อย่างเงี้ยพอมองงี้ประชาชนทั่วไป ไปซื้อกันไปซื้อไปหากันก็มีระบบระเบียบแล้วถ้าเป็นสวัสดิการล่ะครับพี่หนุ่ม มันจะยากมันจะเย็นแสนเข็ญอย่างนี้ไหม ปืนสวัสดิการของเจ้าหน้าที่รัฐอันนี้พอจะ พอจะมีข้อมูลไหมครับพี่ ยากเย็นกว่าไหม
จริงๆจริงๆเอ่อเงื่อนไขก็คล้ายๆกันนะครับก็ต้อง
อืม
มีการไปขอเอ่อใบปสามมีปสี่เหมือนกันแต่ว่าเพียงแต่ว่าราคาปืนเนี่ยมันจะ
ครับ
มันจะถูกกว่าปืนพาณิชย์ปืนทั่วไปนี่เรียกว่าปืนพาณิชย์ถูกถูก
ถูกลงไปอีก อ่าโอเค
ถูกกว่า อุ้ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะถูกกว่าเป็นครึ่ง
อ๋อตอนแรกผมก็นึกว่าเออมันแบบก็คงจะถูกกว่านิดหน่อยโอ้ถูกกว่าครึ่งเลยเหรอ
เป็นเป็นเกือบครึ่งเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันปืนบางตัวเนี่ย
โอ้ โอ้
เอ่อปืนพาณิชย์ เป็นแสนเงี้ยครับอย่างผมผมชอบปืนลูกโม่สมิธแอนด์เวลสันนะก็ดูไว้ปืนสมิธ
อ่าอ่า อ่าครับครับครับ
พาณิชย์นี่ก็ เกือบแสนเหมือนกันนะเป็นแสนเหมือนกันแต่ว่า
อืม
สวัสดิการก็ถูกลงมาครับห้าหกหมื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อครับ ฉะนั้นกฎหมายเนี่ยที่การไปขอเนี่ยนะฮะ
ครับ
ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นปืนประเภทอะไรแค่เป็นปืนโอเคปืนสั้นกับปืนยาวแยกกันอย่างนี้เลยไม่ใช่ว่าแมกกาซีนกับลูกโม่เนี่ยมันจะต้องขอยากขอเย็นต่างกันไม่ต้องขนาดนั้นใช่ไหมฮะมันก็แค่มีแค่
ครับ เหมือนกันครับเหมือนกัน
เหมือนกันอ๋อ
เหมือนกัน เหมือนกัน
อ่าทีนี้
แต่อย่าง
ทีนี้
ครับ
อ่าเชิญเชิญครับขอโทษครับพี่
อ่าแต่อย่างอย่างที่เรียนครับบางทีเอ่อการอนุญาตของนายทะเบียนเนี่ยเป็นดุลพินิจนะครับถ้าปืนที่เป็นปืนที่มีอานุภาพร้ายแรงปืนสงครามเนี่ยเขาก็จะไม่อนุญาตครับ
อืม อ๋อโอเค ทีนี้พออาวุธสงครามตะกี้โอเคมันห้ามแล้วทีนี้มันมาที่เรื่องของบีบีกันกับแบล็งกันที่ตอนเนี้ยตำรวจนะฮะสิ่งเทียมอาวุธปืนเนี่ยฮะ
ครับ สิ่งเทียม ครับ ครับ
ตอนนี้เนี่ยกฎหมายมันกฎกฎหมายมันเป็นยังไงฮะมันครอบคลุมขนาดไหนครับพี่
จริงๆตามพรบอาวุธปืนสองสี่เก้าศูนย์เนี่ย มันควบคุมเฉพาะการ
ครับ
การนำเข้า กับอ่า
อืม
เท่านั้นเองแต่ว่ามันไม่ได้ห้ามครอบครอง
โอ้
หมายความว่าถ้าเราจะอยากจะมีสิ่งเทียมอาวุธปืนเนี่ยเราไม่ต้องมาขออนุญาตตามพรบอาวุธปืน
ครับ อืม
ครับก็ไปซื้อได้เลย เพราะว่ามันควบคุมเฉพาะการนำเข้าใช่
เอาเหรอฮะอ่า อืม
ถูกครับ ซึ่งซึ่งตรงนี้ก็น่าสนใจเพราะว่าเท่าที่ผมไปค้นดูเนี่ยบางประเทศเช่นสิงคโปร์เช่นมาเลเนี่ยเขามีกฎหมายห้ามชัดเจนเลยนะครับว่าว่าห้ามเอาสิ่งเทียมอาวุธปืนพวกนี้ไปกระทำความผิดอาญาซึ่งถ้ามันมีในการกระทำความผิดถ้ามันมีพวกสิ่งเทียมอาวุธปืนเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยก็ก็จะมีโทษอย่างนั้นเลยครับ
อืมแต่ว่าเดี๋ยวบ้านเรานี่ก็กำลังกำลังรู้สึกว่ากำลังจะพยายามแก้ไขพรบที่เกี่ยวข้องกับอาวุธปืนนะฮะสองสี่เก้าศูนย์อยู่นะเบรกที่แล้วก็พูดไปได้สักสักส่วนหนึ่งแล้วทีนี้ในมุมมองของ
ใช่ใช่ ครับ ครับ ครับ
นะฮะผู้ที่รู้กฎหมายอย่างอย่างพี่หนุ่มเนี่ยนะฮะมองแล้วเนี่ยการกำหนดเรื่องไหนบ้างที่น่าสนใจแล้วก็น่าจะเดินหน้าในเรื่องของการแก้ไขนี้บ้างครับถ้าในมุมมองนักกฎหมาย
ครับ อย่างแรก ที่ที่น่าจะต้องต้องปรับปรุงหรือต้องมีก็คือเรื่องระยะเวลา
อ่า ครับ
ระยะเวลาในใบ
ระยะเวลา
ในการครอบครองอะครับคือไอ้ป สี่เนี่ยควรจะมีกำหนดระยะเวลาเพื่ออะไรเพื่อ
ครับ
สมมุติว่า สัก เป็นช่วงสั้นๆสองปีห้าปีเนี่ยในการต่อต่อใบอนุญาตพวกนี้
อืม
เราจะได้ประเมินว่า สภาพจิตใจยังดีอยู่ไหมหรือว่า
อืม
ยังในขณะ ตอนที่ซื้อและกับไอ้สี่ห้าปีต่อมาเนี่ยเป็นยังไงอะไรอย่างนั้นนะครับผมว่าผมว่าตรงนี้น่าสนใจน่าจะน่าจะปรับ
ครับ อืม
แต่ว่าอย่างหนึ่งก็คือเอ่อ ปืนเนี่ยมันมีสองมุมนะครับถ้าอยู่กับคนคนคนสุจริตชนเนี่ยเขาก็จะเอาไว้ใช้ปกป้องชีวิตทรัพย์สินนะครับซึ่งก็
ครับ อืม
ก็เป็นมีความจำเป็นนะครับสำหรับบางครั้ง บ้านเรือนที่ตั้งอยู่ห่างไกลหรือว่ามีทรัพย์สินเยอะๆเนี่ยการมีอาวุธที่เอาไว้ปกป้องเนี่ยมันก็เป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกันนะครับ
ครับ
เพราะนั้นเพราะนั้นผมว่า ถ้ายกเลิกเลยคงไม่ดี คงไม่ดีสำหรับสุจริตชนมันจะไปดีสำหรับสำหรับโจรนะครับถ้าเรายกเลิกไม่ให้มีอาวุธปืนเลยเนี่ย
อืม อ่าฮะ <laughs> โอเค
ใช่ใช่ครับเพราะนั้นเนี่ยควรควรควบคุมการการกำหนดระยะเวลาของใบอนุญาตผมว่าก็เป็น
อืม
เป็นทางออกที่ดี
ครับอืม
ครับครับผม
ก็ก็กำหนดระยะเวลาซะให้เรียบร้อยทีนี้เรื่องของการพื้นที่การใช้ล่ะพี่หนุ่มเพราะเดี๋ยวนี้ก็เห็นว่าเจ้าหน้าที่รัฐบางบางกลุ่มบางคนเนี่ย
ใช่
เขาก็พกพาอาวุธปืนไปในสถานที่สาธารณะอย่างกรณีล่าสุดเนี่ยก็ไปยิงกันที่สนามไก่ชน เนาะไอ้อย่างนี้ในมุมมองของพี่มองว่ายังไงฮะเรื่องการพกพา
คือถ้าเจ้าหน้าที่รัฐเช่นตำรวจเนี่ยก็ยังมีความจำเป็นอยู่นะครับเพราะว่า
อืม ครับ
ภารกิจหลักเนี่ยก็คือ การ ดูแลความสงบเรียบร้อยนะครับแล้วก็ดูแลความปลอดภัยของประชาชนเนาะ
ครับ อืม
ซึ่งจริงๆกฎหมายก็ยกเว้นนะครับได้รับการยกเว้นสามารถพกได้นะครับ
อืม
นี่ผมว่ามันก็ยังมีความจำเป็นอยู่เพียงแต่ว่า
ครับครับ
อาจจะเป็นอาจจะเป็นบางส่วนซึ่งเป็นส่วนน้อยเท่าที่เท่าที่สัมผัสกับกับตำรวจมาเนี่ย
อืม ครับ
ตำรวจเนี่ยเขาฝึกฝึกหนักมากนะไอเวลารับความกดดันเนี่ย
อืม
เขาจะไม่เหมือนประชาชนทั่วเราทั่วทั่วไปเหมือนพวกเรานะครับเช่น
ครับ
เราพกปืนเนี่ยบางคนบางทีอย่างที่เราเคยได้ยินเนาะ เห็นช้างตัวเท่ามดนะเวลามีปืนอ่ะ ครับแต่แต่เจ้าหน้าที่ที่เขามีภารกิจมีอะไรอย่างเงี้ยเขาผ่านการฝึกมาเนี่ย
<laughs> ครับ
ซึ่งปืนมันต้อง คนที่มีปืนนะครับก็อยากฝากว่าต้องฝึกนะครับ สำหรับหลายท่านที่ผมรู้จักที่เขาพกปืนที่สะสมปืนเล่นปืนเนี่ยก็ฝึกต้องฝึกยิงให้มัน
ครับ อืม
คุ้นมือนะครับบางที <laughs> ถ้าถ้าไม่ฝึกเนี่ยเอ่อเวลามีเหตุฉุกเฉินจริงๆเนี่ยควักปืนออกมาก็โดนโจรแย่งปืนไปซะอย่างนั้นจริงๆต้องฝึกนะครับต้องฝึกไว้
ครับ อืม อ๋อเออน่าสนใจเรื่องนี้น่าสนใจเรื่องนี้
ครับ ครับ
ก็น่าจะเกิดขึ้นอย่างนี้อ่ะแล้วอย่างกรณีกำนันคนดังนะพี่อันนี้อันนี้นอกเริ่มนอกเรื่องนะเริ่มนอกเรื่องกรณีกำนันคนดัง
ได้ได้ได้
นะฮะที่มีปืนอยู่ในบ้านปกติเขาบอกว่า
ครับ
ไม่พกพาไปนอกเคหสถานเนาะก็คือไม่เอาออกไปนอกบ้านอันนี้อยู่ในบ้านแล้วไปยิงชาวบ้านเขาเนี่ย
ครับ
เอาเอาเรื่องการยิงในบ้านก่อนดีกว่าพี่ปกติการยิงในบ้านเนี่ยอย่างไหนที่ผิดอย่างไหนที่ไม่ผิดบ้างฮะ พอจะแนะนำได้ไหมฮะ
เพราะ ในทางกฎหมายเนี่ยเขาเขาเปรียบเทียบสัดส่วน การป้องกันคือคือมันเป็นการป้องกันนะครับป้องกันชีวิตและทรัพย์สินอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
สมมุติถ้าโจรมีปืนเนี่ย
ครับ
เราใช้ปืนป้องกันได้อันเนี้ยมัน มันสัดส่วนมันได้กันมันพอดีกัน แต่ถ้าโจรมีมีด แล้วเราใช้ปืนเนี่ยอันนี้ต้องมาดูว่าเราป้องกันเกินกว่าเหตุไหมหรือว่าป้องกันพอสมควรแก่เหตุครับการยิงปืนในบ้านก็เหมือนกันมันต้องดูเหตุการณ์เป็นหลักครับว่าทำไมเราถึงยิง จริงๆอย่างข่าวกำนันคนดังเนี่ยมันไม่ได้เกิดเหตุ ที่จะต้องป้องกันชีวิตและทรัพย์สินเลยอยู่ๆคุณก็
อืม
บันดาลโทสะควักปืนมายิงเนี่ยอันนี้ก็ถึงแม้จะยิงในบ้านก็มีความผิดครับ
อ๋อ นะ ป้องกันได้ทรัพย์สินได้ โอเค
ใช่
ด้วยเหตุว่าจะมีเหตุนะฮะ ถ้าไม่มีเหตุคุณจะไปควักยิง
ใช่
อยู่ๆจะมายิงป้งปังป้งปังอันนี้ไม่ได้ อันนี้ผิดเนาะ
ใช่ ใช่
อ่า บันดาลโทสะในบ้าน
ถูก
ถึงว่าคุณจะอยู่ในเคหะ
ครับ
ในเคหสถานของคุณ แต่คุณมายิงเขาในบ้านก็ผิดอีกเหมือนกัน อ่า ต้องระวังนะ
ใช่ใช่ใช่อยู่ๆคุณลุก
อ่าต้องระวังนะ
แล้วก็ยิงอะไรเงี้ยโดยไม่ได้มีเหตุที่ต้องป้องกันอะไรเลย
อ๋อ โอเค โอเค อ่ะ แล้ว อ่ะ ไปแหม ผมรู้สึกผมถามเยอะนะเนี่ย ไปเรื่อยเปื่อย
อ่าได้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 
<laughs> ได้นะ ได้นะ ทีนี้
ได้ได้ครับ
พูดถึงตะกี้ อ่ะ ผมกลับมาเรื่องของการครอบครองปืนนิดนึงฮะ
ครับ
บอกว่าบุคคลธรรมดา อายุบรรลุนิติภาวะแล้วไปขอได้ ในมุมมองของนักกฎหมาย บุคคลประเภทไหน หรือแนะนำว่าต้องเป็นบุคคลแบบไหนถึงจะต้องมีปืน ในครอบครองครับ พี่หนุ่ม เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันมันก็เหมือนจะของ่าย ก็ไม่ง่าย จะขอยากก็ไม่ยาก เอาแบบไหนดี คนแบบไหนดี เออ ถ้าแบบมุมมองแล้วกฎหมาย ถือแล้วคุณอยู่ได้อะ แล้วคุณสมควรทำอะไร อ่า ลองดูครับพี่
คือคือตามพรบอาวุธปืนเนี่ย กำหนดไว้ชัดเลยสามวัตถุประสงค์ หนึ่งป้องกันชีวิตและทรัพย์สินสองเพื่อการกีฬาสามเพื่อล่าสัตว์
อ่า ครับ
อ่าอย่างแรกเนี่ย ถ้ารู้สึกว่าเรามีเงินเยอะแล้วมีทรัพย์สินเยอะแล้ว
อืม
มันมีความเสี่ยงที่ที่เราจะในการปกป้องชีวิตและทรัพย์สินนะครับถ้ารู้สึกว่ารวยแล้วอ่ะง่ายๆรู้สึกว่ามีทรัพย์สินเยอะแล้วก็ก็ไปขอก็ไปขอครับ
อืม อ่ะ ครับ ไปขอซะ อ่า อ่า อ่าอ่า
ใช่ แต่บางท่านเนี่ยเป็นอาจจะมีความชื่นชอบเรื่องเรื่องกีฬายิงปืนมีนะครับก็มี
อืม
มีเพื่อนสนิทผมเนี่ยก็ ก็รุ่นรุ่นเดียวกันนี่แหละครับก็
ครับ
เล่นปืนจนจนตอนนี้ติดทีมเขตไปละ ก็มีพกปืนเขาก็เขาก็ซื้อปืนเนื่องจากคนชอบครับแล้วก็เก็บไว้ที่บ้าน
อ๋อ
เวลาจะไปสนามก็แยก
อืม
เราก็แนะนำว่าแบบไหนที่ถึงแม้จะเป็นปืนเพื่อใช้ในการแข่งขันก็คืออาวุธปืนนะครับก็ยังอยู่ในนิยามของคำว่าอาวุธปืนอยู่
อืม
ครับ
อ๋อ โอเค โอเค อ่ะ
ครับ
เดี๋ยวปิดท้ายนะฮะ ของรายการแล้วก็เบรกนี้ พี่หนุ่มอยากฝากอะไรให้ท่านผู้ชมที่กำลังคิด
ครับ
นะครับ อยากจะมีอาวุธปืน หรือบางคนมีอาวุธปืนอยู่แล้ว จะดำรงตนอย่างไร จะอยู่ยังไงในสังคมแบบนี้ที่ หลายคนบอกว่ามันก็มีเรื่องของการลุแก่โทสะ มีเรื่องของการมิจฉาชีพอะไรกันมากมายมหาศาล แต่ว่าเรื่องของปืนที่เกิดขึ้นวันนี้ มุมมองพี่หนุ่มอยากจะฝากอะไรให้กับคนท่านผู้ชมและผู้ฟังบ้างฮะ
คือ ถ้ามีปืนอยู่ในอยู่กับตัวเนี่ยอย่าง
ครับ
แรกที่ต้องที่ต้องเน้นย้ำกันเลยคือเรื่อง ต้องใจเย็นครับต้องต้องมีความใจเย็นใช่แล้วก็เก็บปืนไว้ที่บ้านไม่จำเป็นอย่าพกปืนออกไปข้างนอกครับต้องควรเก็บปืนไว้ที่บ้านปกป้องชีวิตและทรัพย์สิน
ต้องใจเย็น โอเค อ่า ครับ
ถ้า
อ่า
บางครั้งเนี่ยผมเคยทำคดีนะ เอ่อบังเอิญถือปืนออกไป
นะฮะ
แล้วก็พอมีเรื่องกันแล้วก็ก็เลยควักปืนยิง
ครับ
วันนั้น
อ๋อ
ลลูกความเขาบอกคุยกับผมนะในระหว่างทำคดีเนี่ย ถ้าวันนั้นไม่เอาปืนไปเต็มที่ก็ อาจจะทำร้ายกันด้วยหมัดต่อยกันก็จบ
อืม
คดีเล็กๆแต่พอเอาปืนไปเนี่ยอ่าแต่พอเอาปืนไปเนี่ยไปก่อเหตุแล้วมันคนละเรื่องเลยคดีมันคนละอย่างเลยครับเพราะฉะนั้นก็ฝากฝากนะครับว่าถ้ามีปืนเนี่ยเรามีไว้สำหรับปกป้องชีวิตและทรัพย์สินก็เก็บปืนไว้ที่บ้านครับ
วิวาทไป อ๋อ ครับ อืมเนาะป้องกันบ้านเราป้องกันบ้านเราและตัวเรานะครับก็ฝากไว้นะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับวันนี้ฟังเรื่องอาวุธปืนแล้วเดี๋ยวก็จะมีการปรับปรุงอะไรในแบบระยะยาวของเขาก
ครับ ครับ ใช่ใช่ ครับ ดีดีใช่เดี๋ยวเรารอฟังกันใช่
็ว่ากันไปนะครับ เราฟังข่าวกันนะครับวันนี้ขอบคุณพี่หนุ่มมากครับขอบคุณคุณ
ครับยินดีครับ
ทนายธีรวุฒิวชิระมโนวาทนะครับทนายหนุ่มอินดี้ลอเยอร์ของเราครับวันนี้ผมกับพี่หนุ่มนะครับคงจะต้องกล่าวคำว่าสวัสดีลาท่านผู้ชมกับถลกข่าวถลกปัญหาไปณเพียงเท่านี้ครับวันนี้
ครับ
สบายๆกับเรื่องสบายไหมไม่รู้เรื่องอาวุธปืนแต่ว่าฝากกันไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับพี่หนุ่มครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับสวัสดีครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับคุณหยกครับสวัสดีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ
ถลกข่าว ถลกปัญหา The States Times ชัดเจนเป็นกลาง
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่